สวัสดีครับท่านคณาจารย์ ท่านบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นที่รักทุกท่านครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายปรีเปรม รองอธิการบดีฝ่ายการคลังและทรัพย์สินครับวันนี้ก็จะ มาเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับ โครงการหรือระบบรวมซื้อกระจายส่งกระดาษนะครับ ซึ่งในโครงการนี้เราก็ได้เพิ่งเริ่มต้นที่จะดำเนินการปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะครับซึ่งเป็นโครงการที่เห็นว่า มีประโยชน์และก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในมหาวิทยาลัยนะครับในภาพที่ดีขึ้น ก่อนอื่นก็จะขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งว่า แนวคิดหรือเหตุผล ความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรนะครับ คือในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราเองนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมายที่จะต้อง จัดซื้อจัดหาวัสดุ โดยเฉพาะยิ่งวัสดุที่ใช้ในสำนักงานนะครับเราก็มีหลากหลายปากกาดินสอยางลบ นะครับ liquid paper รวมทั้งกระดาษนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเราซื้อของ เยอะมากนะครับ ประมาณแทบไม่ถูกผมว่ารวมทั้งหมดเนี่ย อาจจะอยู่ใน หลักของ500ถึง 1,000 ล้านทีเดียวนะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่เยอะมากนะครับ แล้วในอดีตที่ผ่านมาในวิธีการดำเนินงานของเราก็คือ ต่างคนต่างซื้อ ต่างคนต่างบริหารจัดการ นั่นเช่นภาควิชาหนึ่งอยากจะซื้อ กระดาษซื้อดินสอก็ดำเนินการจัดซื้อเอง นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าในกระบวนการนี้เนี่ย ทุกคนก็จะทำงานเยอะมาก โดยภาพใหญ่ๆแล้วในการที่จะจัดซื้อของ หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการทางธุรการที่ต้องทำมากมายทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่ามันมีระเบียบและวิธีปฏิบัติที่เราจะต้องยึดถือ อันได้แก่ก่อนจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องขออนุมัติหลักการ จากผู้มีอำนาจเสียก่อนว่าจะซื้ออะไร ในราคาเท่าไหร่ นะครับ แล้ว เมื่อได้รับอนุมัติแล้วเนี่ย จึงไปดำเนินการจัดซื้อจัดหาตามระเบียบนะครับ ถ้าซื้อในราคามูลค่าที่ไม่สูงนักก็อาจจะใช้วิธีที่เรียกว่าตกลงราคาคือก็ไปที่ร้านก็สอบถามราคาต่อรองราคาอะไรกันได้ แต่ถ้าเป็นซื้อในวงเงินที่สูงเนี่ยจะต้องมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้นเช่นสอบราคาหรือเปิดประมูลนะครับซึ่งก็จะใช้ เวลาและก็ใช้คนจำนวนมาก หลังจากที่ตกลงได้แล้วว่า จะซื้อ อะไรบ้างในราคาเท่าไหร่มีราคามาเรียบร้อยแล้ว ก็สั่งให้ร้านส่งของนะครับก็จะมีกระบวนการตรวจรับของ เมื่อตรวจรับเสร็จแล้วก็ค่อยไปดำเนินการขออนุมัติที่จะจ่ายเงินให้เขานะครับ ซึ่งก็จะ มีหนังสือมีเอกสารมากมายไปที่ หน่วยการเงินนะครับที่จะสั่งจ่ายเงินกลับไปยังผู้ที่รับเงินนะครับ ซึ่งในกระบวนการเหล่านี้แหละครับนอกจากจะใช้เวลาเยอะ แต่ละคนต้องทำงานมากแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเอกสาร มากมายนะครับที่ต้องใช้ เอกสารเหล่านี้โดยระเบียบนะเอกสารเกี่ยวกับการเงินเนี่ย ต้องเก็บไว้ถึง10 ปีนะครับถึงจะทำลายได้ ดังนั้นเอกสารที่เราสะสมไว้เยอะๆเนี่ยตอนนี้ ก็เป็นปัญหานะต้องเรียกว่าต้องสร้างห้องเก็บกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เป็นปัญหาหนึ่ง และอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดก็คือ ในเมื่อการจัดซื้อและจัดหาเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะใช้คนเยอะเนี่ย หลายๆหน่วยงานก็ใช้วิธีเวลาจะซื้อทีก็ซื้อเยอะๆเลย เอามาเก็บไว้ จะใช้ก็ค่อยมาทยอยเบิก นะครับดังนั้นก็จะเป็นภาระในเรื่องการสต็อก ของ การเก็บรักษาวัสดุเหล่านี้ก็ยังต้องมีการตรวจนับมีคนมาเบิกก็ต้องมีกระบวนการเบิกจ่ายนะครับซึ่งก็จะเป็นภาระ ในการทำงานอย่างมาก ดังนั้นในแนวคิด ตรงนี้เนี่ย ก็มีมานานว่าถ้า มีการจัดซื้อรวมกัน ตรงกลางนะครับมันน่าจะลดภาระ ในแต่ละหน่วยย่อยๆไปได้อย่างมากมาย แต่ในอดีตก็มีปัญหาว่า ถ้าจัดซื้อตรงกลางแล้วเราก็มาสต็อกของแล้วมาค่อยมาเบิกเนี่ยก็เกิดความไม่สะดวก เกิดปัญหามากมายว่าบางทีข้าวของที่ ซื้อมาหามาเนี่ย อาจจะไม่ได้ถูกเบิกใช้ในที่สุดมันก็เสื่อมสภาพไป เพราะฉะนั้นในเรื่องการบริหารสต็อกก็จะเป็นเรื่องสำคัญ ในแนวคิดตรงนี้เนี่ย เราเลยมามองว่าในการบริหารจัดการวิธีใหม่เนี่ย มันจะต้องคล้ายๆแบบนี้แหละก็คือ ซื้อแบบรวมศูนย์นะครับแต่เราไม่สต็อกของ ผู้ค้าเป็นผู้เก็บของสต็อกของไว้ เราต้องการเมื่อใดเราก็บอกไปว่าให้ส่งของนั้นมาให้เราในจำนวนที่เราต้องใช้นะครับในแนวคิดคือเป็นแบบนั้นก็จึงเกิด ระบบ รวมซื้อกระจายส่งกระดาษนะครับในปีงบประมาณที่แล้วขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าโปรเจกต์ Pilot Project ของการรวมซื้อทั้งหมด เพราะกระดาษเนี่ย มันง่ายกว่าเพื่อนนะครับมันมีจำนวน รูปแบบของสินค้าไม่มากนักกระดาษ A4 กระดาษ FC อะไรเหล่านี้เราใช้ก็อยู่มีไม่กี่แบบนะฮะเพราะนั้นมันก็จะ ง่ายต่อการที่จะเริ่มต้นนะครับดังนั้นเนี่ย จึงใช้กระดาษนะครับเป็นเรียกว่า Pilot Project ที่จะศึกษาที่จะ ลองทำดูก่อนนะครับ และก็โดยวิธีทำก็เช่นเดียวกันหลักก็คือทำอย่างไร การจัดซื้อจัดหาไม่ยุ่งยาก ทำอย่างไร หน่วยงานที่จะใช้กระดาษ ก็ สามารถที่จะ สั่งได้โดย ไม่ยุ่งยาก และ ไม่ต้องใช้กระบวนการทำงานมากมาย นะครับ เราก็ได้ออกแบบระบบนะครับว่า ในวิธีคิดนั้นเนี่ยก็คือจะต้อง เป็นระบบ สั่งออนไลน์ นะครับ จัดหา หมายความว่ามีการสั่งบนเว็บไซต์นะครับโดยไม่ต้องใช้เอกสาร แล้วเมื่อถึงเวลาที่กำหนด ผู้ขายก็เอาของมาส่งให้ นะครับส่วนเรื่องการเบิกจ่ายเงินหรืออะไรก็ไปอยู่ตรงกลาง นะครับที่ทำรวมกันทั้งมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นโดยแนวคิดเหล่านี้เราก็เลยได้ตั้งกรรมการขึ้นมานะครับเอาตัวแทนจากคณะหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันคิด แล้วก็สร้าง หลักการนะครับเป็นข้อกำหนด แล้วก็เปิด ให้ผู้ค้าเนี่ยมาเสนอราคา นะครับ ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับเขา จะทำได้ไหมและอย่างไรนะครับ สิ่งที่สำคัญที่มันแตกต่างไปจากการจัดซื้อทั่วๆไปก็คือ เราไม่ได้ซื้อเฉพาะกระดาษ แต่เราซื้อบริการเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ขายต้องมีบริการก็คือ มี บริการการสั่งทางเว็บไซต์ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะสั่งได้หลายจุดนะครับตามจุดที่เรากำหนด นะครับซึ่งสิ่งที่เรากำหนดก็คือ ลงไปถึงหน่วยงานระดับภาควิชา นะครับแล้วก็ในหน่วยต่างๆที่เทียบเท่าดังนั้นเราจะมีหน่วยที่สั่งได้เนี่ยในมหาลัยร่วมมากกว่า200หน่วย นะครับ และก็ ในระบบนั้นเนี่ยจะต้องออกแบบ เพื่อ ให้เหมาะกับการใช้งานของเรา นะครับรวมทั้งในเรื่องราคาของกระดาษแล้วก็เปิด ประมูลนะครับอันนี้ตาม ระเบียบทางราชการนะครับ ก็ เราได้ บริษัท กระดาษที่ขายกระดาษไอเดียนะครับเป็นบริษัท Phoenix Pulp and Paper ซึ่งเป็นผู้ผลิตเองด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีคือเขาเป็นผู้ผลิตเองแล้วเขาขายตรงให้เราเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าเราจะได้ของที่ดีและราคาถูกต้องนะครับดังนั้นเนี่ยจากการประมูลนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ราคา ต่ำกว่าราคากลางที่เราวางไว้นะนั่นหมายความว่าเราก็ประหยัดงบประมาณไปนะครับและก็ในการพัฒนาระบบและก็ได้ใช้มาในปีที่แล้วนะครับปีงบประมาณ 2555 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มโดยการที่เชื้อเชิญคณะหน่วยงานต่างๆที่ จะมาร่วมในโครงการนะครับก็มีจำนวนหนึ่งนะและเมื่อได้ดำเนินการนี้ไปเนี่ยนะครับก็เป็น เกิดผลที่ดีที่เห็นได้ชัดนะครับดังนั้นในปีนี้เนี่ย ทั้งมหาลัยเราก็ตกลงร่วมกันว่าเราใช้ระบบนี้ทั้งมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคณะหน่วยงานก็ใช้ระบบนี้ ผมขออนุญาตที่จะขยายความในรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ ในระบบการประมูลเราทำครั้งเดียวใช่ไหมครับในครั้งแรกเมื่อได้ผู้จัด ขายให้เราแล้ว ระบบการ ซอฟต์แวร์และก็ ระบบการสั่งต่างๆเนี่ยผู้ขายก็พัฒนา ร่วมกับเราว่าตามที่เราต้องการนะฮะทีนี้วิธีใช้นั้นเนี่ยก็ง่ายมากก็คือ แต่ละคณะ หรือหน่วยงานเนี่ยจะต้องกำหนดหน่วยที่เป็นจุดสั่ง ในแต่ละหน่วยนั้นเนี่ยจะต้องมี บุคคลนะครับหลายประเภทประเภทแรกก็คือคนที่มี อำนาจสั่ง บุคคลประเภทที่2คือมีอำนาจอนุมัติ คนสั่งจะอนุมัติเองไม่ได้มันเป็นการกำกับและตรวจสอบ คนอนุมัติเมื่ออนุมัติแล้วเนี่ย ของมาส่งก็ต้องมีคนตรวจรับนะครับอันนี้ก็ตามระเบียบราชการเลยครับจะต้องมีระบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ที่คณะส่งชื่อมาก็จะมีอำนาจในการที่จะดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นก็แค่เปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้ก็ผูกเอาไว้อยู่แล้วก็คลิกเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเราเรียกระบบนี้ว่า e-ordering นะครับเป็นการสั่งทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นพอเปิดขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจสั่งก็สามารถจะไปเลือกสั่งได้นะตาม สิ่งที่ต้องการว่าต้องการสินค้าประเภทใดจำนวนเท่าใดนะฮะ ราคานั้นมัน fix อยู่แล้วตั้งแต่ตอนประมูลเพราะฉะนั้นในนั้นก็จะบอกว่าที่สั่งซื้อนะครับรวมแล้วเป็นราคาเท่าไหร่นะครับในครั้งนี้แล้วก็ งบประมาณที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการกำกับ ควบคุมอยู่ในตัวในระบบเมื่อสั่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ผู้อนุมัติ ก็ ต้อง login เข้าไปอนุมัติดังนั้นผู้อนุมัติอาจจะไม่ได้อยู่ในออฟฟิศก็ได้อาจจะอยู่กรุงเทพก็สามารถ login เข้ามาแล้วก็อนุมัติได้นะครับ และเมื่อ ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยคำสั่งเนี่ยก็จะออนไลน์ไปยังผู้ขายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคำสั่งจากทุกๆหน่วยก็จะไปรวมอยู่ที่นั่นเขาก็จะส่งของนะครับตามกำหนดที่เราวางเอาไว้ซึ่งในปีนี้เรากำหนดว่าส่งสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับก็พอ นะครับ ถึงเวลาเขาก็จะเอาของมาส่ง นะฮะส่งเพราะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ตรวจรับก็ตรวจนับของว่ามาครบนะครับแล้วก็เข้าไปคลิกในระบบว่า รับของแล้วเรียบร้อยนะครับก็เอานำของไปใช้นะครับ แล้ว ส่วนเรื่องการจ่ายตังจ่ายเงินนั้นเนี่ยไม่ต้องทำ กองคลังก็จะรวบรวมแล้วก็ไปจ่ายเงินให้เขาเดือนละครั้ง จากรายการที่เรา รับของทั้งหมดนะครับในงวดเดือนนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือระบบ และสิ่งที่มันดีไปกว่าเดิมอีกอันหนึ่งก็คือว่าผู้บริหารเนี่ย สามารถเข้าไปดูในระบบได้ว่า งบประมาณ ในการซื้อของเนี่ยของคณะ กำหนดไว้เท่าไหร่ แล้วตอนนี้เนี่ย ซื้อไปแล้วเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ แล้วในแต่ละงวดของการสั่งเนี่ยสั่งวันไหนบ้างหน่วยงานไหนสั่งเป็นเงินเท่าไหร่นะเห็นหมดเลยนะครับซึ่งในอดีตนั้นเนี่ยเอกสารเหล่านี้จะไม่เคยสรุปให้ผู้บริหารเห็นเลยไม่มีใครทำเลยนะครับดังนั้นผู้บริหารก็จะสามารถมองเห็นสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้เรียกว่าเกือบจะเรียลไทม์นะครับและสามารถที่จะบริหารจัดการ ได้อย่างดี อันนี้ก็จะเป็น โครงการที่ดำเนินการอยู่นะครับก็เป็นการจัดซื้อกระดาษนะครับซึ่ง ในโครงการนี้เนี่ย ก็มีการศึกษามีการรายงานผลนะครับ ก็เห็นว่าดี นะครับสภามหาลัยก็ได้เห็น รายงานอันนี้ ก็ได้ให้แนวคิดหรือว่า จะเรียกว่าสั่งก็ได้ฮะให้ดำเนินการกับสินค้าอย่างอื่นด้วยนะครับซึ่งก็อย่างที่เรียนเป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยก็น่าจะเป็น เรื่องของวัสดุสำนักงานทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าเราสามารถทำได้อย่างนั้นจริงเนี่ย เราจะพบว่าในระบบเราเนี่ยสิ่งนอกจากราคาค่าใช้จ่ายที่ลดลงได้แล้วเนื่องจากการจัดซื้อจัดหาเนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นวงเงินสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะได้ราคาที่ มีอำนาจต่อรอง ส่วนที่2ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยก็คือเราลดภาระงานของบุคลากรลงไปทำให้เรา บุคลากรมีเวลาว่างที่จะไปทำงานอย่างอื่นนะที่สร้างคุณประโยชน์สร้างมูลค่านะครับหรือ แม้แต่ ถ้ามีบุคลากรที่เกินความจำเป็นเราก็อาจจะลดค่าใช้จ่ายในการจ้างบุคคลลงไปได้นะครับ นอกจาก เรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็อย่างที่เรียนเรามีการจัดหาจัดซื้อเนี่ยมากมายเหลือเกิน นอกจากวัสดุสำนักงานแล้วเนี่ย เรายังมีอย่างอื่นอีกเช่นนะครับ รถตู้ ทุกๆหน่วยของเราเนี่ยตอนนี้โอ้เช่ารถตู้กันเยอะไปหมดนะครับทุกคนก็ไปวิ่งหาติดต่อเองนะครับ รวมไปทั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นจัดประชุมแล้วก็สั่งอาหารว่าง ที่เราเรียกว่าเบรกเนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างนะครับที่ มีศักยภาพที่จะดำเนินการนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ อยู่ในแผนนะครับที่จะดำเนินการซึ่ง ก็ไม่ง่ายนัก เนื่องจากว่ามีรายละเอียดและความซับซ้อนทีเดียวแต่ก็เป็นเป้าหมายที่จะดำเนินการต่อไปครับสำหรับในเรื่องของการจัดซื้อกระดาษ ก็ได้ดำเนินการมา ระยะหนึ่งแล้วก็ได้ผลดีแล้วก็เชื่อว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างไม่เฉพาะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแต่จะเป็นตัวอย่างของมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยครับขอบคุณครับ